สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับพบกับ Modify Watch นะครับลูกค้านะครับได้มีนำนาฬิกาแบรนด์ GRAHAM GMT นะครับเข้ามา Service เดี๋ยวเรามารับชมสภาพนะครับของตัวเรือนนาฬิกานะครับก็คืออันนี้เป็นสภาพก่อนขัดตัวเรือนนะครับ ก็สังเกตได้ว่าจะมีรอยขนแมวตามการใช้งานทั้งเคสตัวเรือนแล้วก็ฝาหลังนะครับ กับอีกเรือนหนึ่งนะครับก็คือเป็นนาฬิกา Pilot นะครับสำหรับเรือนนี้ลูกค้านำเข้ามาล้างเครื่องปรับเทียบเวลานะครับอันนี้เป็นสภาพที่มีน้ำเข้าไปที่บริเวณ ตัวเครื่องนะครับ ทำให้ การเดินมีปัญหา นะครับหลังจากที่เรา Service โดยการขัดตัวเรือนแล้วก็บานพับ รวมถึงติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มารับชม ความงามของนาฬิกานะครับหลังจากที่ได้มีการขัดตัวเรือนทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงขัดตัวบานพับให้ใสเหมือนใหม่เลยนะครับ อันนี้ก็ ขัดตัวเรือนบานพับแล้วก็ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สภาพพร้อมส่งมอบคืนให้กับลูกค้าสำหรับเรือน Pilot นะครับก็มีการ ล้างเครื่องนะครับเปลี่ยนซีลยางทุกจุดแล้วก็ปรับเทียบเวลานะครับ ตรงนี้ก็มีการ service เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นาฬิกาก็เดินกลับมาตรงพร้อมใช้งานได้ตามปกติ นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจงาน service จากทาง Modify Watch นะครับ สามารถเดินทางเข้ามาที่ตัวเองได้นะครับอยู่ตรงถนนยานนาวานะครับหรือเข้าไปดูรายละเอียด ในเว็บไซต์ได้นะครับ modify-watch.com นะครับสำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ